สวัสดีครับ หากที่เจ้าให้มา มันมีค่าสำหรับตัวอาย อายบอกเคยสิทำร้ายมัน อายนี้แค่เพียงเจียมตัวก่อนทูลหัวสิมาผัวพันโปรดย่ายังเหลืออยู่บ่แนวนี่ ที่อายเลยนะ บอกเคยให้ใจกับไผทั้งหัวใจก็มีแต่เจ้า ผู้แสผู้สาวบอกเคยสิหัวซาแต่ต้องยอมรับความเป็นจริงเพื่อผู้หญิงที่อายเห็นค่า ให้คนใหม่ที่เขาเข้ามาดูแลให้ดีอุ้ยขั้นเขียวเด้ ขอบคุณครับสำหรับอายแล้วเจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาหากเจ้าจริงให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิงที่อายนั้น มี อยากเอ่ยปากเรียกเธอว่าแฟนเดินควงแขนสักครั้งก็ยังดีอยากให้หูว่าที่เหตุแบบนี้อายมี เหตุผล ขอบคุณหลายๆครับผม บอกคือมางานบุญหรอกคือจังแวะมาบ้านมากินเหล้าอีซื่อนี่แหละ ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณบุญใหญ่ขอบคุณทีมงานทุกท่านนะครับผม โอ้พี่น้องบ้านเฮา ขอบคุณครับ บอกเคยให้ใจกับไผ ทั้งหัวใจก็มีแต่เจ้า ผู้แสผู้สาวบอกเคยสิหัวซาแต่ต้องยอมรับความเป็นจริงเพื่อผู้หญิงที่อายเห็นค่า ให้คนใหม่ที่เขาเข้ามาดูแลให้ดี สำหรับอายแล้วเจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาหากเจ้าจริงให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิงที่อายนั้นมี อยากเอ่ยปากเรียกเธอว่าแฟนเดินควงแขนสักครั้งก็ยังดีอยากให้หูว่าที่เหตุแบบนี้อายมีเหตุผล แค่อยากบอกให้น้องเข้าใจ อายบอกเคยคบใครหลายคน มีแต่เจ้าผู้เดียวหน้ามนเสียใจอายเด้ออายฮักเจ้าบ่ได้อีหลี ทั้งที่ใจนั้นมี แต่เธอยังหวังดีกับน้องเสมอบอกเคยเปลี่ยนใจ ยังหวังดีกับเจ้าเสมอ บอกเคยรักใคร ขอบคุณหลายๆครับ โอ้ยบ่ท่านแน่นอนเด้อ เมื่อคืนแสดงโอ้คือจิสะเวิร์นแต่นอน
เอา เจ้าขึ้นมา
ตั้งใจเบิ่งเนาะ
เจ้าขึ้นมาเจ้าก็ได้มาไล่ข่อยขึ้นมาก่อนเจ้าข่อยก็บ่ได้จัก
โอ้ยหน้ามาที่ซื้อดอก
แม่น
ซุ่มพี่น้องที่ซื้อดอก เราโทษบ่ ขอบคุณหลายๆครับไอ้ขอบคุณครับ
เราโทษ
อ๋ออันนี้มันเป็นกล้องหวยอะไรครับอันนี้เบิ้ลปทุมราชครับผม โอ้
เขาบอกหอดแน่กับบ่ได้เนาะ
เฮ็ดโตบ่ถือไว้มันบ่เคยมางานบ้านเจ้าของเนาะสุดเทียจะ ไปหากินทั้งอื่น แล้วก็กลับมากินเหล้าอยู่บ้าน ก็เลยบ่ เอาเฮ็ดนี่ล่ะเอา
เดี๋ยวจะได้ก็ขออนุญาตถ่ายรูปสัก2 ชั่วโมงนะครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตลองก่อนได้แม่เด้อเพราะว่าให้หมอลำสิงมันสิได้ยาวต่อนะครับผมก็สิได้ เวลาเมื่อหาพ่อใหญ่เจอยายสมอยู่บ้านเพิ่นต้มไก่ทาอยู่ มื้ออื่นเล่นอยู่มุกดาหารพอดี
เมื่อ คืนอยู่ไหนนะครับเมื่อคืน
เมื่อคืนอยู่สปป.ลาวเวียงจันทน์คน
อันนี้เดินทางจากหนองคายเลยใช่ไหมครับ
แมนครับขี่รถจากหนองคายบ่ทันได้นอนซ้ำอหย่าง
ครับผม
คำสอนของพอจะไปฟังอยู่เฮือนเด้อ
นักดนตรี
มันเบิดที่จริงมันเบิดยุคที่จะใส่สูตรตำรวจบ้านหาไล่ออกจากเฮือนนี่ซื้ออยากใส่ หาไล่หนีเมียซื้อคนเบื่อเมียซื้อได้กูว่าเนี่ย อ่ะขออนุญาตนะครับล่ำก่อนนะพี่เอเลยกาน้องนุ่นนะครับก็เป็นน้องที่น่ารักนะครับน้องเบสด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสเดี๋ยวมาเยี่ยมยามบ้านเฮานะครับอนุโมทนาสาธุพี่น้องนะครับบรรณบัแซงและก็พี่น้องบ้านไกลเลื่อนเคียงนะครับผมอำเภอปทุมราชเฮา ก็เป็นลูกเป็นหลานครับไปทั้งอื่นก็เป็นนักร้องเป็นดารากันแล้วแต่เขาสิเว้าไปแต่ว่ากลับมาบ้านก็เป็นเด็กน้อยธรรมดาพ่อแม่กับเผาทานเทียนหน้าคือเก่า ก็เป็นเด็กน้อยคนเก่าครับบ่ได้รู้สึกเปลี่ยนแปลงอีหยังไร ตะกี้ก็ตีกันน้ำหนาเวทีเขาเจ้าก็คือสีเบื่อแล้วล่ะ บ่คิดว่ามือหนึ่งเสียมาเป็นนักร้อง มือนี่ก็จะตีกันเด้อที่ตัวผู้จัดงานนะครับผม เพลงอย่างเหรอ เพลงอย่างก่อนกูลืมละ
โอ้ย
ฟังเสียงสาย
อดีตรักมักสาวคู่
ลมตอง จากริมคลองแถวทง ปงมัดกล้าไว้แล้วเถียงนาน้อยคอยผักโซ ยับขึ้นมากินข้าว เศร้ามีแห้งเบิ่งจากน้อย นั่งคิดไปลอยลอยถึงอดีตผู้ขาสิเป็นบ้าย้อนมาครู เฮาคือควายนอบักตูหน้าตำนอถึงดำ งานประจำคือไทยนา คนพ้นแอวกิน ใจคือนั่นขึ้นเดี๋ยววะใจทวีกูเมื่อยนางน้อง คือสิบ่สมปองเด้อตัวน้องนอกับพี่
4 คูณ 100ไปเลย
เธอในพี่บดีพี่จะได้แต่บ่ค่อยได้
ก็ไปโพด
แม่นหัวเมียงโอ้ยโอ้ โอ้ โอ้ยสาวครู เอ้ยขอบคุณนะครับไป โอ้ยบ่ต้องขนาดนั้นเก็บไปเสียเราเลย โอ้ ดีเนาะ ยกแบ่งลอยให้ใบเศร้ากู ขอบคุณครับขอบคุณครับ เธออยู่บ้านหลังโตอโนอาฉันนอนนาบ้านเรือนเหมือนรังหนูเธอร่ำเรียนภาคเพียรได้เป็นครู ช่างหดหูเศร้ามองเสียจริงเราเธอไปเรียนฉันไปหน้ามันน่าเศร้า บางคืนเรานะปัญหาต่างศักดิ์ศรี อนาคตของน้องต้องผู้ดีส่วนตัวพี่มองมนคนทำนาเหลือใจลา ใจลาเห็นน้องจบครูมาน้ำตาไหลยาวเพื่อแทนในคราวแต่กี้เขาเล่นห่วมกันตัวไอ้นั้นเรียนอยู่ป.3ส่วนว่าครูคนงามอยู่ป.2แน่นองสองเขาเอาน้ำกันคักแน่บ่ลืมกันคักแท้คำมันลันความปีน้ำท่วมน้องยังขี่หลังอย่ามาเล่นเด้อเฮงโสดอยู่เด้อหากคืนนางนองนั่งมองแล้วแม่พิมพ์คนใหม่น้ำตาพี่ไหลอาบลงใบหน้า ไม่อาจโทษบุญวาสนาเรามันอีกาส่วนน้องย่าหงทอง ขอมองและให้เต็มตาหน่อยถึงแม้บุญน้อยก็ยังคอยเลี้ยวแลได้เวลาต้องไปปั้นคันแท้ไปมาแบกแหลงน้ำตามเคยโอ้เขาเอ่ยอย่าไปบังเขาเลยโอ้ใช่ไรข้าเฮาอีกาตำต้อยบ่ค่อยได้คู่งเลาะเหลี่ยมส่งไปตามท้องหากินในทุกบินสาวครูสิสำใดนอนี่ดำขี้ลี ขี้ลี ขี้ลีละสาวนะคือพี่ ไอ้คือเห็นตะกี้มีน้องอยู่น้ำคืออำลำน้ำตั้งแต่ตอนเด็กตอนที่เฮายังเล็กที่บ่เคยลืมน้องสองเฮาเว้าน้ำกันอ้อมอ้อมปิ้งกับปอมพ้นแง่อยู่พ้นแต่ลองเถียงนกอีเอียงเคียงคู่จูจีหากันมาหลายปีพี่บ่มีวันเคลื่อนหลงเพื่อนแล้วเพื่อนชวนเดินเตะมาคักหลายเด้คู่สวยเก๋จังเลยหนุ่มชาวนาได้แต่มองเฉยๆใจคิดอยากบุกเอ่ยบอกกล้าเอ่ยว่าจา ชาวนาอย่างเราเฝ้าแอบคนลับคือเจ็บแสบไม่ได้แนบเคียงกาย หัวใจคงได้แต่มันหมายเห็นคู่เดินกายไปสอนนักเรียนเวียกหลายมืออยากไปเรียนหนังสือน้ำนองคือเก่าแนวหักบอกคุณที่เหยียบส่งเจ้าของลม ใจว่าบุญ ว่าวุ่นแก้มเฮ้ยเดาบ่ได้เจ้ามันสายเจ้าใจว่าวุ่นแก้มชุนพูนมองหาวาสนาสาวนา สิสัมพอเด้อเพียง อย่างบ่ได้มันขึ้นกับเดามาแล้วยี่เล่าเดาเต็มสูบแล้ว เมื่อนี้พักก่อนเอาอีหลาหลานสาวมานี่มา หลานสาวมาเบิ่ง น้องมินตรา อันจวดต่อครับอาจารย์มานี่มานี่ที่ไปใส่ยีนี่บุญบ้านเฮาบ่ต้องที่เรียกค่าโตหลวงพ่อแล้วก็บ่ได้จ่ายเฮาดอกมา ลงมา เอาฟอดนี่แหละ เห็นหน้าซิเวมันคือคนถึงฟ้าถิ่น ขอบคุณครับ วันเดือนเลื่อนเป็นพอสอเธอทิ้งให้รอแล้วก็ไม่กลับมา ไปลาไปลาปล่อยอ้ายตรมคมคืนไปไม่กลับมาหรือไปกินปลาน้องอื่นละเมอเพ้ออยู่ทุกคืนคอยนานย่านกลั้นใจตายโบราณขอบคุณค่าน้ำในที่ล่ะ เคล็ดลับบอกไว้ต้องเอิ้นหาทางหมอหนึ่ง ยำท้อขอเป็นที่พึ่งเอิ้นใส่หมอหนึ่งเพื่อรอฟ้าที่หามันล่ำอยู่ไหนต่อฮือลืมล่ะ สาวไกลบ้านไปหล่นนนั้นเราไปละพ่อบาบายังไม่เห็นผู้หน้ามาหาผู้คอยไปพี่จอยละปานเยียนลุกปุ่มเขาสะคมไปลงม้วนใส่ใดไปอยู่ละใส่นะพระเจ้าไอ้คนเอาได้ยกเมื่อไกลหน้าคนที่เคยสบตาละยังท่าเจ้าอยู่น้ำตาอูใส่แก้มละย้ำย้อนละใส่ใจ รักและห่วงใยอยู่ที่ไหนหนอคนฮักเขาสืบถามดูข่าวข่าวคนใกล้ๆก็ไร้วี่แววเหลือเพียงที่พึ่งคือหมอหนึ่งละพ่อได้เอินแอวสุดท้ายอ้ายหมดหวังแล้วที่จะได้เธอกลับคืนมา เมื่อปานตำตาหรือแค่มีปาฏิหาริย์ที่จะส่งสัญญาณสะกิดใจให้เธอรู้ว่ามีชายคนหนึ่งยังเพ้อฝันรอวันสบตาอยากให้เธอหวนคืนกลับมาหาหน้าแฟนหอมอาแขนรอหนุ่มนาใสหม้อนิ่งอายเอิ้นถึงเจ้าวอนวอนนกกาเอิ้น กลับหลังนอนตอนยำเย็นอยู่ใส่หลับแฟนอายขึ้นหอดหลายอายอยากเห็นผู้บ่เจ้าจำเป็นต่อใจอายหลายคำแพงขึ้นหอดเจ้าเลยละอายหักแต่ตายหักแห้งอยู่ใส่รอคำแพงอายคนเหงาอย่างเฝ้า รอ คนเดือนละเป็นละพ่อสอใดคนเดือนละเป็นละพ่อสอใดแต่ละพักหัวใจอายบ่เดินตำแหน่งความหักความแพงละยังมีให้เจ้าไฟเบาบ่เปลี่ยนไปอายเอิ้นใส่หมอนิ่งหาสาวคำเอิ้นน้ำมาแต่เราได้ยินว่ามีคนรอนั่นคืออายนั่นคือ อาย ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆครับ เศร้าสูบด้วยยาบ้านั่น เล็บเหลืองมาละ เอาสาวแหล่สาวแหล่พิเศษผู้สาวบรรณาประเสริฐจะผู้ทุกคนครับผม เครียดหนาลืมลีนะเดี๋ยวบัน ได้มาพบคนงามเสื้อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสีอายขอฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ ไอ้นี้จากบ้านนามาหาน้องหวังประคองความรักให้สดใส ย่านแต่น้องคนดีบ่เห็นใจ ตีว่าอายยากจนคนบ่มี ขอบคุณครับ อายสิหาเงินทองมาขอแต่งค่าดองแพงอายพร้อมสิไปขอให้น้องคนดีตั้งตารอเจ้าจงรอวันนั้น วัน วิวาห์ ขอบคุณหลายๆครับ ได้มาพบคนงามซื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนาตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานพาป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสี อ้ายขอฝากฮักน้องลองเพลง2 นาทีถ่ายรูป2 ชั่วโมง ป่านี้ แล ใจ อ้ายหนีจากบ้านนามาหาน้องหวังยีหลาบเอาเงินเลยความรักให้สดหัวอย่าจับไปสั่นวายซะก่อนเลยคนดีสวัสดีค่ะโอ้ย อยากจนคนบ่ มี อ้ายสิหาเงินทองมาขอแต่งค่าดองแพงอ้ายพร้อมสิไปขอให้น้องคนดีตั้งตารอเจ้าจงรอวันนั้น วันวิวาห์ โอ้บุญใหญ่เนี่ยเนาะคนหลายแบบนี้เนาะ ไปมองอื่นเล่นแต่ตลกบ่ค่อยได้ร้องเพลงจริงจังไปในยักเทีย มือนี่ละเด็แบบร้องจริงจังแบบมาในลูกแบบผู้ดีมือนี่ เดี๋ยวมันจะเสียชื่อเสียงบ้านเจ้าของ จบแล้วบ่ ไปต่อจานไปต่อ จะได้มอบหน้าที่นี่ให้พี่เอนะครับแล้วก็น้องนุ่นน้องเบสด้วยนะ มีรักไว้ที่ใจมันก็เหมือนไฟ ร้อนเรา เดี๋ยวจะรักสามเศร้า เหมือนไฟหมกเผาหญิงหนึ่งชายสองเจอบ่อยครั้งผิดหวังไม่อยากจะลองมีทุกข์มากมายกายของปวดสมองหัวใจลอยลอย จนเป็นละคนมีผมดอยจนเป็นละคนละมีผมดอยใจลอยคือเมฆไหลลองเคยร้องเจ็บปวดปวดราวมาแล้วพี่ได้ทำอยู่ทำอยู่รักพักใจจะไม่รักยิ่งใดนอกจากแม่ฉันอิสระก็อยู่อย่างทุกวันไม่คิดเหมือนกันวันนิดวันหน่อยไม่เป็นขอบคุณครับในของใคร ความรักฉันทานเข้าวัดมาแล้ว ห่วงเหมือนดวงแก้วแต่แล้วก็ต้องผ่านไป พร้อมหญิงชาย ผู้นั้นที่เขา พรากใจ ทุกวันฉันไม่มีใคร เป็นนายบังคับบัญชา ไปใส่แล้วบ่มีไผถาไปใส่แล้วบ่มีไผถาไปคล้องกับไผเอิญคือเก่าพอเราก็ไปนั่งสเราเฮ้ยเมาแล้วก็แม่นนอนร่อนตามอำเภอใจความรักเป็นไผละไม่อยากจะรู้สตินั้นคือศัตรูฉะนั้นจะอยู่เป็นเสรีจะใช้และสมองที่มีทุกวันตัวพี่ทำมาหากินช่วยแม่พี่ฟื้นพื้นดินให้เป็นพื้นดินทองไม่มองหัวใจเป็นอิสระ ชายโอ้ยทั้งหลังบ่เห็นหน้าแล้วนะกลมไทยรูปอยู่ เบื้องหลังเบื้องหน้า ไม่มี จะมาโอ้จะแอนก็ยังมองโลกแง่ดี หัวใจ ไม่มีราคี อดทนและเคยยังใจไว้อดทนและเคยยังใจไว้หัวใจเคยงอผู้อื่นผมเพื่อนในอดีตก่อนพุ่นเดี๋ยวนี้พี่บ่มีหมอรักพี่และรักปลอมรักเทหัวใจฟังเพลงก็ทำใจบ่ได้นอนเรียกแผลใจให้มันฝืน ให้มัน ฝืน ฮอน เราบ่พ่อ
เป็นตะเมื่อยเลย
ลิ้นเรามาแน่อาจารย์เราบ่พ่อ ฮอนแน่เราบ่พ่อ
เราอย่างเราขาว โอ้ โอ้ เซ็กซี่ เสียงปรบมือเป็นกำลังใจครับน้ำแตกน้ำแตกน้องห้องหาเพ่งเศร้างาบงาบ
ขอบคุณหลายๆครับ โอ้แต่เป็นเหรียญน้ำกล่องอะไรมวยกูนี่เด้ มันหล่องเทิงเพลง
เมื่อยลองเพลงมันบ่
เมื่อยเหรียญตลก มันจับทางบ่ถือ หาแล้วมือหลงกันอีหลีเด้
หลงอย่าง
บ่มีการซ้อมกันนะฮะแล้วมือไปเล่นงานใหญ่ๆเขาโอ้ยเอาทางกันบ่ทัน
จะได้แบบ
ว่าหยังไปเพื่อเงินเนาะบ่ได้ไปเพื่อกอง พ่อแม่ข่อยมาเบิ่งอยู่บ่มื้อนี่อีพ่ออีแม่นั่งอยู่ไสเนาะ บาดโคพระอีใส่เนาะไปกับว่า
พ่อกับแม่บอลมาแต่ว่าสงสัยพี่รองเต็มอาญาแล้วตอนนี้หนาเวที
โสดนะแม่เด้อลูกใครอยากเป็นลูกไผ่ก็บอกได้นะครับผมตอนนี้โสดนะครับผม
ตอนนี้เขาไล่สดอยู่ดิ
คุณแม่
สดแท้ปะ
พอผมเคยไปงานกับผมเด้อแล้วมีคนถามว่านี่บอกพ่อเยเจ้ยพ่อเบิ้ลปทุมราช พ่อคือผู้หายแต่ลูกคือหลอกเขาบอก พ่อข่อยแล้วตอบกลับไปเลย ถ้าเจ้าคิดว่าลูกข่อยโมเมนลูกข่อยอ่ะเจ้าขังซุมเสื้อกับข่อยบอแล้ววะ
แน่
เราการันตีเลยว่าน้ำเสือเราให้ลูกหน้าตาดีทุกคน
อีพ่อกับท่านคนด้วยกันเนาะ
ผู้ใดอยากได้ทานก็อย่าลืมนะครับผมเจยทานร่วมครับผมอยู่โคพระนะครับ ผู้ใดอยากได้ทาน มีแฟนครับขี่รถผ่านหน้าบ้านอยากไปหาบ้านเป็นหมูทุ่มลาด
เออ
เขาไปจอดอยู่ทางไอ้เส้นหน้าพญาไลจอดถามอีพ่อหูจักบ้านเบิ้ลบ่ค่ามันก็ขึ้นมาจากเตาหน้าดำๆพูดกำลังอย่างเงี้ยท่าทางเขา
เออ ถามถึงมองพ่อ
ผมจะมาเป็นพอมันปทุมราชเราใส่หมวกอีหมวกล้อหนาดำเลย
ถามถึงมองพอดีดิ
แมน นาลากพ่อผมเป็นโตธรรมดา เจอทานร่วมนะครับเด้อใครสนใจครับ
เจ้านี่เอา
เป็นทานร่วมแล้วก็สามารถ ผู้ใดที่เอาไปใส่งานแล้วบ่ได้คืนเงินก็คือถ้าซื้อสองสอบ
เออ
ถ้าเผาแล้วบ่ได้เก็บดูขึ้นเงินครับผม จัดให้เลยทานพ่อผม
โอ้การันตีการันตีแบบว่าคุณภาพ
การันตีเลยซื้อไปขั้นบ่ได้เก็บดูกสองกระสอบ คืนเงินให้เบิร์ดสุบาท
คุณภาพเนาะ
ไม่ทหารเพิ่นก็ ดีเนาะเพิ่นนี่เนาะ มาตรวจงานตรวจการ
จับแต่จะพูดเดี๋ยวจับจนเก่าบ่ได้มือกัน
จับกี่สองสามเทีย มือกับยาขวกขวกอยู่
เอาจากสี่คุณเบิร์ดปฐมราช
ครับ
ก่อนเจ้าสิลงเวทีเอาจะได้เจ้าได้ขึ้นเวทีเดาฟ้าเปลี่ยนแล้วค่อยขอ battle กันกับเจ้าในไปจากผลงานเพลงไป
เพลงหยังครับไอ้
ก็จิแม่นแม่ห้างเจาะเจาะเจาะ
เอาได้ตัวละมา
เอาคอยจะเป็นคนลองเจ้าก็เป็นคนลองแต่ว่าเจ้าก็เป็นคนเดาน้ำ
เจ้าเดาผู้เดียวข่อยเดาบ่ได้ข่อยเดาแห้งอยู่บ่ขึ้นอยู่ล่าโอ้ย เอว ดูพูดหมอนั่นเดาได้นั่นเสือขาวนั่น
มาแล้ว ไม่ได้ปวดเอวแต่ได้
เอาแม่ห้างแม่ห้างครับแม่ห้างครับพี่เสียทรงไทยครับ
อาจารย์ดนตรีแม่ห้างมหาเสน่ห์ ล้างมือเลยไอ้ล้างมือนะ มือเราขาวขาว
ลืมใจจังละเมอใจมาหล่อนนั่นนะอายุเอาไปละเมอสาวสองหล่อนนั่นห้างก็ที่แล้วเดี๋ยวมีเสน่ห์เป็นกองเดี๋ยวของเดิมที่เคยครอบครองเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกันเจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
จะกินใจมั่งเลยกระดูบันเปิดไฟของลายกระดานนาไฟนาฟันหัวพันลายดีไม่ห้างมหาเสน่ห์เด็กของสาวๆนักเรียนมอ
แม่ห้างยังเจ้าเจ้าของสาวๆ
เรียนมอ
โอ้ยน้องอายคือต่อจอจันสาวแม่ห่างคนงามคำแพงเอ่ยเคยมีแฟนกะซามาธรรมดานั่นเกินแล้วนางนั่นเคยมีแฟวนักบอลก็บอกว่าเป็นตะคาเอาหายห้ามไว้ก็บ่ฟังในน้องเอ่ยหายหวังเชยแม่ห่างคนไทย
สบายใจไม่เย็นบ่ไกลได้พูดได้คุยเดาสวยๆเดาสวยๆน้อยนึง
เดาสู้นะ
เดา เดา
มันเอว
เดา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 
ขันเดาเก่งมานี่ข่อย ขายหลอดผมเสียครึ่งหัวนี่ หลอดละ1,500 1,600ขายได้ด้วยนี่
เจ้าเชื่อว่า
บางเด
แต่ข่อยเป็นมาล่ำมานี่ข่อยมีแต่เดาล้ม
คือวางสั่น
บ่เคยเดาอีหลีจักเทีย
บ้านเก่าตะลีตนเลย
เดาสวยๆทักเจ้าประตูกับหูเลยเนาะเนื้อเย็นเป็นไปห้างแต่บ่ได้ห่างคือกระท้อประสบการณ์ตัวคงมาพอทางที่เดียวฮอกก็เลยนิยมนิยมนิยมที่แสนนิยม
อยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากดองเป็นผู้สร้างสมไปห้างแล้วเป็นสาวตากลมคือหนึ่งในล้านซะแล้วแก้วตาถึงมีราคีผ่านมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหา
อย่างเลย
คำเอ้ย
ไปห้างนางที่ดาวที่ เดินสมผักกันนั่นจริงก็สิ่งแต่พี่ต้องการพ่อเคยถูกเจาะเจาะเจาะ
เอว
อะไรดีบ่
มันคนละทาง
เอาให้เดนเซอร์เจ้า
นี่แหละว่าเรา
เจาะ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  เดี๋ยวอาจจะสิวันนี้โสดใช่ไหม
โสดครับ
เอาเลือกเอาละมานี่ไหม
อย่าบอกลิ้นนะ
เอา
พ่อจักบอกกัดบ่ปล่อยเนี่ย
มาส่งขอไอ้เบิ้ลได้ไหม เริ่ม
หาเห็ดนะมันจี
มา เจาะหน่อยจังไหม
นอนบ่หลับนะมือแรกมันจีหายาก
มี มานี่
มันหนูอีหมองลงโอ้ยไปหาเห็ดเดี๋ยวมันอื่นคนไปเอาฮอร์โมนมาขึ้น
เคยถูกเจาะอโดนไงมาหลายคนละก็ตามสร้างมันบ่พัง จังสร้างมันบ่ห่างจังกะทอได้น้องพี่ อยากความชีวิตกับแม่ห่างแต่แล้ว
ไอ้นี่คำถามคำเดียว
ถามมา
นักดนตรีสี่คนเนี่ยผัวมึงคนไหน ผัวคือ เวลากูไปดิวไปเบ้าน้ำกูจีได้เบ้าถือเขาจะ ไปเบ้าแล้วพี่จะเมียนักดนตรีมันบ่ได้เด้มัน
บ่มี
โสดบ่ทุกคน
โสด
เคยถึกเจาะโดนไงมาหลายคนแล้วก็ตามสร้างแล้วมันบ่พังกะสร้างมันบ่ห่างกะจังกะทอได้น้องพี่อยากร่วมซีวีกับแม่ห้างสันแล้ว
เอาอีกรอบนึง เอาเลยเจ้าเอาเลย
อยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากจะละเป็นผู้สะสมแม่ห้างและเป็นสาวตากลมผู้หนึ่งในล้านซะแล้วแก้วตาถึงมีราคีผ่านมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาอย่างเลย คำเอ้ยโอว่าสาวแม่ห้างนางมีดามมีดีลีเดอร์สมบัติโอ้ยเพิ่นมาเข้าได้นี่ หนักมาเข้าได้นี่เคยติดเจาะติดเจาะติดเจาะเจาะเจาะติดเจาะติดเจาะติดเจาะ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  ดีเจ
ดีเจไข่
นำมาแซงมามักดาวกลางคืนมานอนจะเป็นจะมีแดดโอ้ยเอ๊ะ จ้าจ้าจ้า เอาไปตีบ่ทัน
อันนี้แบ็กอัพเดาฟ้าเปลี่ยน
ขอโทษกูลงสับสนกูคิดว่าเราตีเบิ้ลกล้องไว้เลย
เจ้ากระบอก
เคยถึกเจาะถึกเจาะโดนไงมาหลายคนแล้วก็ตามสร้างแล้วมันบ่พังกะสร้างมันบ่ห่างกะจังกะทอได้น้องพี่อยากร่วมชีวิตกับแม่ห้าง สันแล้ว
พอกันสนามบอล
เริ่มจะมอง
ปกติเพิ่นก็เลิกตี 2หั่นแหละแต่ว่าวงข่อยบ่ได้เลิกตี 2จักเทีย
สอดแจ้งตลอดป่ะครับ พอขั้นเลิกไว้ก็สิซื้อเราซื้อยังทานนะ
จะสิมาอีกหรือเปล่า
ขั้นไปก็เอาแดนเซอร์3E เนี่ย CE ไปทำ
น้องเขามีงานกลางเว้นต่อ
ผมไม่ยังก็กินแล้วก็ไปต่อตัว
โอ้ยเนาะ ไปถึงคือเจ้าเนาะ เจ้ามันได้24 ชั่วโมงเนาะ
บอกกับสนะช่วงนี้มันก็เหินเหินจังหน่อยอ่ะขอบคุณหลายๆพี่น้องครับมามีโอกาสนะครับปีหน้าปีฮื้อถ้าหลวงพ่อหรือว่าเจ้าคณะหรือว่านายเพิ่นโทรไปกับสีมาที่เก่าทว่างนะครับกับฝากด้วยครับเด้อ13 ตุลานี่ครับเงินทุกบาทหนาเมที่ไหมากกับสีเอาไปเฮ็ดบุญคือเก่าวันที่13 ตุลาครับกับสีมอบเฮ็ดผาป้าเบิ้ลปทุมราชมาอยู่หกพระ บักห้านี่อีกแล้วบ่บินโดนอีกแล้วบ่ เพื่อนก็ไปบินอยู่เล่าวตบหัวเขา เพิ่งบินโดนมือเดียวก็ยังอยากบิน นะครับกับ13 ตุลาครับระเบียบวาทศิลป์ครับที่อาจจะเป็นหน้าบ้านของเบิ้ลปทุมราชฝากพี่ฝากน้องเขาครับกะจังไดกับผู้ใดเห็นหน้าผมอยู่ใสนะครับกะสามารถบอกได้เลยว่าเป็นลูกเป็นหลานของข่อยนี่แหละนะครับผมอาจจะเคยเห็นโตบดีเคยเป็นหมู่พวกอยู่หน้าเวทีกับอาจจะมีลูกมีเต่ามาเบิ่งมือนี่ก็คือเก่าได้ครับผมยังเป็นคนเก่าเป็นบักเบิ้ลเป็นลูกของพ่อเจอยายสมคนเก่าพ่อแม่ก็เฮ็ดหน้าคือเก่าไม่น่าสิไปดังไปเด่นอยู่หม่องใดกลับมาบ้านกันยังเป็นคนเก่าขอบคุณทุกคนที่ยังให้การ support นะครับทุกๆอย่างก็ฝากน้ำนะครับว่าจะเป็นรายการเป็นข่าวเป็นนักแสดงหรือว่าเป็นนักร้องแต่ถือว่าให้เป็นสั่งซื้อสั่งเสียงให้ตำบลนาป่าแซงให้อำเภอปทุมราชให้จังหวัดอำนาจเจริญเฮาก็หวังว่าสิมีโอกาสได้อยู่ในวงการบันเทิงไปเรื่อยๆอย่างไรครับก็เป็นลูกเป็นหลานบ้านเฮานะครับมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮามีความสุขอยู่กับน้องเอแล้วก็น้องนุ่นน้องเบสแล้วก็น้องแดนเซอร์ เมียผมทั้งหาคนนี่
ไหวเนาะ เก่งครับ
มีโอกาสก็อย่าลืมเด้อล่ะเด้อจดไล่จดเบอร์อย่าอายหลังเวที เอาเงินซื้อเหรอเขาเนี่ยโอ้พอมึงเห็นเครื่องเสียงโบได้เงินบอกกูถามเนี่ย แล้วมึงคือขี้ไล่ตายแท้ ขอบคุณนะครับโอกาสหน้าเจอกันไหมขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณเบิ้ลปทุมราชครับนะครับวันนี้มาร่วมสนุกกับทางทีมงานดาว